สายน้ำสิ่งที่จะได้ยินอีกอย่างก็คือเรือ และเรือเนี่ยก็เป็นที่สัญจรของชาว ชาวไทยสมัยดั้งเดิมที่ผ่านมา เนื่องจากถนนหนทางยังไม่เจริญก็จะอาศัยทางน้ำนั่นแหละ ฉะนั้นประเทศไทยเป็นวานิชตะวันออกเนี่ยก็คือจริงก็คือมีสายน้ำที่จะเชื่อมโยงกันได้ทั้งภาคกลางภาคเหนือ และก็บริเวณต่างๆก็มีสายน้ำเชื่อมโยงไปถึง ฉะนั้นการที่การที่มีสายน้ำเชื่อมโยงไปถึงนี้ก็คือเครือข่ายนั่นเอง ฉะนั้นเราจะทำงานให้ประสบความสำเร็จได้ก็ต้องอาศัยเครือข่ายดังสายน้ำที่ปรากฏเชื่อมจากคลองเล็กไปคลองใหญ่คลองใหญ่ไปสู่ลำแม่น้ำน้อยแล้วก็ไปแม่น้ำใหญ่ สุดท้ายแล้วก็เป็นแม่น้ำที่ไหลไปรวมลงสู่ทะเลทั้งหมด ฉะนั้นคนจะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องอาศัยเครือข่ายต่างๆเนี่ย สุดท้ายแล้วก็รวมลงคือไปสู่ความสำเร็จดังใจหมายด้วยกันทั้งนั้น วันนี้เมื่อเรื่องว่าเรามาอยู่ติดแม่น้ำก็จะให้ฟังเสียงเรือที่เป็นธรรมชาติและก็เป็นที่คุ้นชินหู และก็ภาพที่ปรากฏก็คุ้นชินตาคุ้นชินหู